รายการเกษตรยุคใหม่ตอน ยางพาราพืชเศรษฐกิจ พลิกชีวิต อย่างที่เรารู้กันว่า ยางพาราไทยเป็นพืชสำคัญทางเศรษฐกิจที่มีความผูกพันกับชีวิตคนไทย มาตั้งแต่โบราณนับร้อยร้อยปี ด้วยคุณค่าและความสำคัญของยางพารา ที่เป็นทั้งพืชที่รักสิ่งแวดล้อม และยังเป็นพืชสำคัญทางเศรษฐกิจทำรายได้ให้กับประเทศมากรองลงมาจากข้าว เมื่อพูดถึงยางพาราหลายคนคงคิดถึงต้นไม้สูงๆและน้ำยางขาวๆที่ไหลตามรอยกรีด แล้วคุณผู้ชมรู้กันไหมคะว่า ยางพาราสามารถนำไปผลิตเป็นสิ่งของต่างๆได้มากมายหลายอย่าง เช่น ล้อรถยนต์ สายพานต่างๆ ยางรองพื้น ล้อเครื่องบิน ยางรัดของ ถุงมือ ลูกโป่ง ถุงยางอนามัย รวมทั้งเครื่องมือทางการแพทย์ด้วย นี่แค่น้ำยางนะคะ ส่วนอื่นๆของต้นยางพารา ก็ยังสามารถสร้างรายได้ อย่างเช่น การนำใบยางมาผลิตเป็นงานหัตถกรรม เมล็ดยางพารานำมาสกัดเป็นน้ำมันไบโอดีเซล ผลผลิตที่ได้จากยางพารา นอกจากจะทำให้เกิดคุณค่ามหาศาลแล้ว ยังช่วยลดการสั่งซื้อน้ำมันจากต่างประเทศ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้อีกทางหนึ่ง แต่การปลูกยางให้ได้ผลผลิตที่ดีตามต้องการ มันไม่ง่ายเลยนะคะ หากเกษตรกรปลูกในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม ไม่เพียงแต่เกษตรกรจะต้องสูญเสียเงินที่ลงทุนลงแรงไป เสียทั้งเวลาและโอกาสแล้ว ยังทำให้ส่งผลกระทบต่อผลผลิตและเศรษฐกิจของประเทศอย่างน่าเสียดายอีกด้วยนะคะ หากคนที่กำลังคิดว่าจะลองปลูกยางในพื้นที่ว่างที่ตนมีอยู่นั้น อยากให้ติดตามชมรายการของเรากันตลอดนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการปลูกยางพาราอย่างไรให้ได้ผลผลิตสูง แต่ต้นทุนต่ำมาฝากกันค่ะ รู้ไหมคะว่าการปลูกยางให้ได้ผลผลิตมาก มีปัจจัยที่ต้องให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ปลูก พันธุ์ยาง วัสดุปลูก วิธีการปลูกตั้งแต่การเตรียมพื้นที่ปลูก การปลูก รวมไปถึงการดูแลรักษาสวนยางอย่างถูกต้องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ย การปลูกพืชคลุม การตัดแต่งกิ่ง เพื่อให้ต้นยางเจริญเติบโตเปิดกลีบได้เร็ว และจะให้ผลผลิตสูงอย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปหรอกนะคะ ถ้าเกษตรกรมีความดูแลเอาใจใส่ และหาผลิตภัณฑ์ที่ดี มาช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง โตเร็ว อย่างเขียวขจีนาโน นำมาฉีดบำรุงต้น บำรุงหน้ายางให้นิ่ม กรีดง่าย ช่วยเพิ่มปริมาณและคุณภาพน้ำยาง ช่วยป้องกันเชื้อรา ลดต้นทุนการใส่ปุ๋ยและสารเคมี เพียงแค่นี้ก็จะทำให้ชาวสวนยางได้ผลผลิตที่ดี ประสบความสำเร็จกันได้ทุกคนแล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมจะเริ่มปลูกยางพารา สิ่งแรกที่ควรจะนึกถึงก็คือ การเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกยาง เพราะปัจจุบันมีเกษตรกรจำนวนไม่น้อยที่ปลูกยางในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม เช่น การปลูกในพื้นที่นาข้าว พื้นที่ลุ่มน้ำขัง พื้นที่ที่เป็นดินเค็ม ดินด่าง ดินปลวก หรือดินที่มีหินกรวดอัดแน่น หรือเป็นแผ่นหินแข็ง การปลูกยางในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม จะทำให้ยางแคระแกน ไม่เจริญเติบโต ต้นเล็ก ไม่ได้ขนาด เปิดกลีบได้ช้า จะทำให้ได้ผลผลิตต่ำ เพราะในฤดูแล้งรากแขนงของต้นยางจะไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงต้นได้ ยิ่งถ้าเจอกับช่วงแล้งยาวนาน จะทำให้ต้นยางตายจากยอดได้ง่ายด้วยนะคะ พื้นที่ที่เหมาะสมตามคำแนะนำของสถาบันวิจัยยาง กรมวิชาการเกษตรก็คือ ต้องเป็นพื้นที่ราบ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ลาดชันก็ไม่ควรเกิน 35 องศา หรือถ้ามีความลาดชันเกิน 15 องศา จำเป็นต้องมีขั้นบันได เพื่อป้องกันต้นยางโค่นล้มได้ง่ายด้วยแรงลม และพื้นที่ควรมีระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลไม่เกิน 600 เมตร เพราะถ้าสูงเกินจะทำให้การเจริญเติบโตลดลง นอกจากนี้ควรมีหน้าดินลึกไม่น้อยกว่า 1 เมตร มีการระบายน้ำดี ไม่มีชั้นหินหรือชั้นดินดาน ระดับน้ำใต้ดินควรต่ำกว่าระดับผิวดินมากกว่า 1 เมตร ดินเป็นดินร่วนเหนียวถึงดินร่วนทราย และมีค่าความกรดด่างระหว่าง 4.5 ถึง 5.5 นอกจากนี้ควรมีปริมาณน้ำฝนเพียงพอไม่น้อยกว่า 1,250 มิลลิเมตรต่อปี และมีจำนวนวันฝนตกไม่น้อยกว่า 120 ถึง 150 วันต่อปี ปัญหาของชาวสวนยางที่เจอกันมากก็คือ ยางยืนต้นตาย ส่วนใหญ่เกิดจากการปลูกในพื้นที่ที่สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต เช่น ความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหารมีน้อยหรือมากเกินไป หรือมีสารตกค้างในดิน หรือปลูกในสภาพแวดล้อมที่มีโรค ซึ่งมักพบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ แต่ปัญหานี้ก็สามารถแก้ไขได้ไม่ยากหรอกนะคะ เพียงแค่เกษตรกรใช้เขียวขจีนาโน ชนิดน้ำ 50 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร และใช้เขียวขจีนาโนแคปซูล 1 เม็ดใส่ตามลงไป คนให้เข้ากัน แล้วนำไปราดบนดินให้ทั่ว เพื่อปรับปรุงโครงสร้างดิน เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน ช่วยปรับสภาพดินให้ร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดี เพิ่มปริมาณธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารอื่น ๆ ที่พืชต้องการให้อย่างครบถ้วน เพื่อปรับสภาพดินให้เหมาะแก่การปลูกยาง จะช่วยรักษาความชื้นในดินได้ด้วย จึงทำให้ต้นยางเจริญเติบโตได้ดี เปิดกลีบได้เร็ว และมีปริมาณน้ำยางที่มากอีกด้วยนะคะ เขียวขจีนาโนแคปซูลใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิด ใช้กับข้าว ก็จะทำให้ข้าวแตกกอดี ต้นแข็งแรง ใบเขียวสด ข้าวรวงออกเยอะ รวงใหญ่ ยาว เมล็ดเต่ง ได้น้ำหนัก ป้องกันโรครากเน่า เชื้อรา ต้านทานแมลงศัตรูพืชได้ดี ใช้กับพืชไร่ เช่น อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพด สับปะรด ก็จะช่วยทำให้พืชโตเร็ว แข็งแรง ใบเขียวสด เขียวนาน มีภูมิต้านทานโรคและแมลง ผลผลิตมีคุณภาพ ได้น้ำหนักมากขึ้น ช่วยย่นระยะเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ใช้กับยางพาราและปาล์ม ก็จะทำให้เปลือกยางนิ่ม กลีบง่าย เพิ่มทั้งคุณภาพและปริมาณน้ำยางให้มากขึ้น ช่วยยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรีย ลดสาเหตุของโรคใบร่วง หน้าเน่า หน้ายางตายได้ ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นปาล์ม ทำให้ปาล์มทลายใหญ่ ผลดก ได้ผลผลิตมากและสม่ำเสมอ ต้านทานโรคได้ดี ใช้กับพืชผักและผลไม้ทุกชนิด ช่วยให้ผลโต ผลใหญ่ ผิวสวย รสชาติดี สร้างความแข็งแรงให้กับราก ใบ ดอก และผล เพิ่มปริมาณการติดดอกออกผล ทำให้ขั้วเหนียว ไม่หลุดร่วงง่าย เพิ่มผลผลิตให้ได้น้ำหนักมากขึ้น 30-80% เขียวขจีนาโนใหม่ ขนาด 20 แคปซูล ใช้กับนาข้าว พืชไร่ ไม้ผล ยางพารา ปาล์ม ได้มากถึง 20-40 ไร่ ใช้กับผัก ไม้ดอก พืชล้มลุก ได้มากถึง 80-100 ไร่ วันนี้เราขอนำเสนอโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ เขียวขจีนาโนแคปซูลชุดเล็ก 1 กระปุก บรรจุ 20 แคปซูล จากราคาปกติ 3,000 บาท เราลดให้คุณเหลือเพียง 1,900 บาทเท่านั้น พิเศษเฉพาะช่วงนี้ แถมเขียวขจีนาโนชนิดน้ำมูลค่า 990 บาท ให้คุณไปใช้กันฟรีๆอีก 1 แกลลอน เขียวขจีนาโนแคปซูลชุดใหญ่บรรจุ 50 แคปซูล แถมฟรีอีก 10 แคปซูล แพ็คคู่สูตรน้ำสุดคุ้ม 2 แกลลอน จากราคาปกติ 9,980 บาท เราลดให้คุณเหลือเพียง 4,500 บาทเท่านั้น พิเศษเฉพาะช่วงนี้ ของดีๆ ราคาไม่แพง ใช้แล้วเห็นผลจริงใน 5 วัน รับประกันคุณภาพ เขียวขจีนาโนแคปซูล เม็ดใหญ่กว่า คุ้มค่าสุดๆ